ขาตั้ง iPad ชอบนอนเล่นมือถือแท็บเล็ต
แพด
iPad แบบนี้บ้างคะเล่นไปนานๆถือไม่ไหวเมื่อยก็เมื่อยแถมยังหล่นใส่หน้าอีกต่างหากนี้เราจะมาจบปัญหาหน้ากระแทกด้วยไอเทมนี้กันค่ะทุกคนนี่คือนวัตกรรมที่เรียกว่าขาตั้ง
และ คลิป และ
ไอเทมนี้จะเจ๋งแค่ไหนเดี๋ยวเราค่อยๆดูไปพร้อมกันเลยกล่องก็จะมีขาเหล็กมาให้สองท่อนขาเหล็กมีสปริงพับได้อีกหนึ่งท่อนจับ
ในกล่อง ท่อน ตัว
iPad แท็บเล็ตหรือโทรศัพท์เนี่ยแนวนอนก็สามารถหนีบได้นะคะสามารถยืดหดได้ขยายได้สูงสุดจะอยู่ที่
ตัวนี้สามารถ
สิบแปดจุดห้า เซนติเมตรของเมียวเนี่ยเป็น
ค่ะ
iPad Gen เก้าหนีบได้สบายๆเลยชิ้นสุดท้ายในกล่องที่ได้มาก็คือฐานรองและแผ่นกันลื่นค่ะฐานรองเนี่ยก็ค่อนข้างมีน้ำหนักเลยค่ะคิดว่าเขาก็คงตั้งใจออกแบบมาเพื่อให้
และ ตัว เมียว
balance กับด้านบนนะคะเวลาที่เราเอา iPad หรือแท็บเล็ตเข้าไปหนีบเนี่ยจะได้ไม่กลิ้งตีลังกาไปประกอบเข้ากับชิ้นอื่นๆเนี่ยก็อย่าลืมติดแผ่นกันลื่นที่เขาให้มาที่ด้านล่างด้วยนะการประกอบก็ไม่ยุ่งยากค่ะเพราะว่าอุปกรณ์ไม่ได้เยอะค่อยดูตามคลิปไปได้เลยเลยก็เอาเหล็กสองท่อนมาต่อเข้าด้วยกันแล้วก็หมุนเข้าไปที่ฐานต่อไปก็เอาขาที่พับได้กับมือจับมาต่อเข้าด้วยกันและที่มือจับนะคะถ้าสังเกตดีๆเนี่ยด้านขวาของทุกคนเห็นไหมคะมันจะมีช่องนี้ถ้าเราวางโทรศัพท์ในแนวนอนเนี่ยสามารถเสียบสายชาร์จได้ด้วยนะคือเสียบผ่านช่องตรงมือจับได้เลยถือว่าออกแบบมาดีมากๆเลยค่ะทุกคนถ้าเราไปนอนเล่นที่เตียงก็สามารถคว่ำหน้า
ก่อนจะ วิธี ค่อย ก่อนอื่น ลำดับ ทุกคน ตรง ก็ เนี่ย
iPad ลงมาแบบตะกี้ได้เลยจะยกขึ้นมาแล้วนั่งเล่นหมุนซ้ายหมุนขวาได้สามร้อยหกสิบองศากันไปเลยแล้วหมดจะบอกว่ามันสะดวกมากๆเพราะว่าสามารถปรับความสูงความต่ำก้มเงยได้หมดเลยจะยืนจะนอนก็คือได้หมดหนังฟังเพลงหรือว่าไลฟ์สดดนตรีที่ต้องดูคอร์ดหรือว่างานพิธีกรเนี่ยหมดว่าขาตั้งตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ดีเลยล่ะค่ะสนใจก็ลองไปเลือกดูกันนะพิกัดที่เดิมเลย
หรือ ทุกคน จะนั่ง จะดู นัก ใคร